คุณผู้ชมคะเมื่อคนเราอายุมากขึ้นแทนที่ร่างกายจะแข็งแรงแล้วก็มากขึ้นนะคะ เหมือนกับอายุที่มากขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าเริ่มที่จะอ่อนแอแล้วก็ป่วยมากขึ้นค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยเราได้นั่นก็คืออาหารการกิน ถ้าเรารู้จักเลือกกินนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันในแง่ของเรื่องของอาหารที่จะมาฟิตสมองครับว่าเราควรจะดูแลอย่างไร คงไม่ใช่เฉพาะสวเท่านั้นที่จะดูสูงวัย
อืม
<laughs> จริงๆแล้วเป็นวัยไหนถ้าเราตั้งใจเลือกกินตั้งแต่เริ่มต้นสมองก็จะได้รับการพัฒนาที่ดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุยกับพี่ป้อมเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เอิร์ธแนะนำมาแล้วสวถ้าจะสมัครสวนี่ต้องอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ
เขาเปลี่ยนแล้วนะสวเขาไม่เรียกว่าสูงวัยแล้ว
อ่า
ถ้าเป็นวัยสวเดี๋ยวนี้เหมือนโครงการประกวดที่เราเล่าเขาเรียกว่าเป็นสง่าและว่องไว
ค่ะ เน่อ่ะ
ถ้าดูแลตัวเองอย่างดีนะครับจริง
ส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่คะอ่าเขาจะบอก
สูงวัยนี้เอามาผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยควรจะอายุเท่าไหร่
อ่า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 
อ่า ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป
อือหือ
นะคะแต่ในบางบางที่ก็อาจจะให้ตั้งแต่
อืม
ห้าสิบห้า
อ๋อแต่
ซึ่งจริงๆการดูแลสมองเนี่ยถ้าไปดูแลณวัยนั้นบางคนอาจจะไม่ทันหรือเปล่าครับ
<laughs> นะคะ อาจจะไม่ทันแล้ว
อืม
อือหือ
นะคะ ก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลย นะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้นเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นวัยไหนตั้งแต่
ใช่ได้ทุกวัย
ไล่ตั้งแต่เด็กไปเลยเริ่มต้นดู
อืม
อ่า
ไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
และการทำให้สมองฟิตต้องทำยังไงครับ
พี่ป้อมอยากจะบอกว่าเริ่มแรกเลยเนี่ย เราก็ต้องทานอาหารให้ครบก่อน
อืม
อือหือ
นะคะ ให้ครบทั้งห้าหมู่อะไรต่างๆที่เราเคยคุยกันเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของจานสุขภาพ
อือหือ
อ่า
นะคะ แล้วก็พลังงานต้องได้ให้ครบก่อน อันนี้เป็นพื้นฐานเลย
อือหือ
อืม
นะคะ ทานให้หลากหลายครบถ้วนเนาะไม่ซ้ำซากจำเจ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือต้องทานให้ตรงเวลาด้วย
อ๋อ
นะ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานเริ่มแรกเลยนะ ที่จะทำให้เราได้พลังงานครบถ้วนแล้วเราถึงจะสดชื่นแจ่มใส
เออใช่
ซึ่งเราเราเคยเราเคยคุยเรื่องของ
ใช่ไหม
อืม
ตารางชีวิตไปว่าแบบว่าจริงๆเวลาที่เหมาะสมควรจะต้องเป็นไงเขากำหนดแล้วว่าเช้ากลางวันเย็นแต่หลายๆคนด้วยโลกเปลี่ยนไปอ่ะฉันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ฉันอาจจะต้องตื่นสายหน่อยและทำงานดึกหน่อยก็
ค่ะ อืม ใช่ อืม
อ่า
เลยวางตารางเองมันควรไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถสามารถนะ แต่มันจะทำให้วิถีชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงไปนะ
ค่ะ อืม
อืม
พี่ป้อมมองว่าสิ่งแรกเลยถ้าเราจะทานอาหารให้ได้ตรงเวลาได้เนี่ย มันจะต้องเริ่มจากการนอนที่ตรงเวลาก่อน
เออจริงเพราะ
อ๋อ
นะถูกไหม
ตื่นสายมาก็ไม่ตรงแล้ว
เออ
พอเรานอนได้ตรงเวลาปุ๊บเราก็จะตื่นได้ตรงเวลา
อืม ค่ะ
อือหือ
แล้วถึงจะทานได้ตรงเวลา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากวิถีชีวิตตรงเนี้ยเราปรับวิถีชีวิตตั้งแต่ตอนนอนเนี่ย
อือหือ
ค่ะ
บางทีเราติดนอนดึกไง
เออ
อือหือ
พอนอนดึกเราก็จะตื่นสาย
อืม
ตื่นสาย
เพราะมันก็เหมือนร่างกายนอนไม่พอ
อ่า ใช่ แล้วเราก็จะไม่ได้ทานข้าวเช้า
อืม
ก็ข้าวเช้ากับกลางวันก็จาก
มันก็จะเร่งเร่งรีบรีบอะไรเงี้ย
breakfast กับ lunch ก็กลายเป็น brunch ไปเลย <laughs>
รวมกันเลยอะเหมา
เออสมัยก่อนมันไม่มีเนอะเดี๋ยวนี้
อย่างเงี้ย ใช่ไหม
เออ
มันฮิตมากเลยนะเป็นบรันช์เนี่ย
อ่า นะคะ
โดยเฉพาะ Sunday brunch
<laughs> ตื่นสายนิดนึง
<laughs> ตื่นกันซะสายเลยอะไรอย่าง
อ่าฮะ
ค่ะ
เงี้ย
คือถ้า
อ่าฮะ
เนาะอ่า
ถ้านานๆทีมันอาจจะไม่เป็นไรมากแต่ว่าถ้าถี่ๆบ่อยๆวิถีชีวิตเราก็รวน
ใช่ ใช่แล้วก็ระบบในร่างกายของเราก็จะรวนด้วยและสมองมันจะแจ่มใสได้ยังไงถูกไหม
อ่าค่ะ
อืม
อ่าอันนี้คือสิ่งสิ่งพื้นฐานเลย
ค่ะ
งั้นจริงๆคือพี่ป้อมจะหมายถึงว่านอกจากเรื่องของอาหาร
นะคะ
อืม
การกินแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ ใช่
ใช
พื่อให้สมอ่งของเรามีคุณภาพที่ดีและประสิท่ธิภาพที่ดี
ใช ใช
อ่า
ที่นี้พอตื่นมาเราอยากจะทำยังไงให้สมองสดชื่นมี
นะคะ
ทำยังไงเออ
เคล็ดลับเทคนิคไหมครับ
เอ่อ brain starter ของพี่ป้อมเลยก็คือน้ำอุ่นนะคะมหัศจรรย์น้ำอุ่น
อือหือ
ไม่มีใครเคยพูดถึงถูกไหมเมื่อเราพูดถึงสมองเราก็ต้องพูดถึงสารอาหารตัวนู่นตัว
อือหือ
อ่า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 
นี้ตัวนั้นนะคะ
อ่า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 
ในเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเหมือนดีท็อกซ์เหมือนขับถ่ายของเสียออกไป
อืม
ตื่นมาอย่างแรกเลยขอเป็นน้ำอุ่น
ถูกไหม ใช่ เป็นน้ำอุ่น
ปริมาณ
สองถึงสาม แก้วนะคะ สองถึงสาม แก้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะเริ่มแรกก่อนเลย
อืม
อ๋อคือคือค่อยๆจิบหรือไงคะ
นะ ใช่ ค่อยๆจิบนะคะ ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาก็ได
แก้วประมาณสักแบบสี่ร้อยนะสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยไม่ต้องใหญ่มาก
้ ได้ ใช่นะคะ
อืม ทานไปเรื่อย
ได้สักสองถึงสามแก้วเนี่ยกำลังพอดีเลย ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะ
ๆค่ะ
มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย ได้กระตุ้นให้ร่างกายเราเกิดการระบายเกิดขึ้น
อือหือ
อืม
เขาเรียกว่ามันจะเกิดเขาเรียกภาษาอังกฤษนะ เรียกว่า gastrocolic reflex นะคะ
ค่ะ
อือหือ
มันจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดเวลาที่เราดื่มหรือทานอะไรเข้าไป
ค่ะ
อือหือ
นะคะ แล้วมันจะกระตุ้นให้ลำไส้มันมีการบีบตัว
อ๋อก็จะถ่ายตอนเช้าด้วย
ใช่ เราก็จะถ่ายตอนเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนบางทีผู้สูงอายุหรือบางทีพวกเรากันเองเนี่ยแหละจะท้องผูกนะคะ
ค่ะ
วิธีนี้จะช่วยได้เลย
โอ
ก่อนแปรงฟันหรือหลังแปร้งฟันครับ
ก่อนแปรงฟัน
ตื่นมาปุ๊บอย่างแรกเพราะฉะนั้นวางใกล้ๆหัวเตียงเลยจะเป็นอย่าง
ใช่ ใช่
ต้องต้องก่อนแปรงฟันเหรอคะ
อืม
ก่อนแปรงฟันนะคะมันก็จะได้จุลินทรีย์เข้าไปด้วย
อืม ออกไปช่วยในระบบ
อ่าในระบบ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก
การย่อยข้างใน
ลำไส้ด้วย
ว่าเป็นเป็นแพทย์หรือเป็นหนึ่งทางเลือกแบบใหม่เป็น
อืม
ใช
กระแสแบบใหม่ที่เขาบอกว่าจากญี่ปุ่นดังมากแล้วก็
่
เออ
แบบคนญี่ปุ่น กำลังใช้วิธีนี้ตื่นมาเออ
ใช้วิธีนี้อ่า
เอ่อได้ทั้งเรื่องของระบบข้างในด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปแปรงฟัน
ใช่ ใช
แล้วก็แต่งตร่งแต่งตัวอะไรกว่าจะเริ่มทานก็พอดีน้ำก็เข้าไปสู่ในระบบ
ใช่
อืมแต่จริงๆ
ทำแล้วเรียบร้อย
นะคะ
การจิบน้ำทั้งวันก็ดีอยู่แล้วแต่นี้
ใช่
เมนูอาหารล่ะคะที่แนะนำ
อือฮะ
เมนูอาหารแนะนำเนี่ยนะคะ พี่ป้อมจะเน้นเป็นเมนูปลา
อือหือ
อืม
อ่า นะคะ เมนูปลาเนี่ยเขาจะมีโอเมก้าสามเยอะนะโอเมก้าสามเราเคยคุยกันแล้วว่ามันก็
อืม
อืม
จะประกอบไปด้วย อี พี เอ กับ ดี เอช เอ
อือหือ
อี พี เอ นั้นมันจะช่วยในเรื่องของหัวใจ
อือหือ
นะ ส่วน ดี เอช เอ เนี่ยจะช่วยเรื่องของสมอง
อืม
อ่า ช่วยเรื่อง
อืม
แต่แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบแซลมอนมาจากนอร์เวย์อะไรเงี้ยไม่ต้องเลยบ้านเราก็มี
สมอง ช่วยเรื่องความจำ อ่าไม่ต้องเลย ใช
อืม
ปลาน้ำจืดเยอะแยะเลย
่ นะคะ อ่าใช่
ผักใบเขียวก็มีใช่ไหมครับที่เราเคยคุยกัน
อ่า ผักใบเขียวโอเมก้าสามจะไม่มี อันนี้จะเป็นโฟลิก
อ๋อ อ่าโฟลิก
อืม
อ่า นะคะ จะเป็นในส่วนของโฟลิก ผักใบเขียวก็เป็นอีกเมนูหนึ่งจะใช้ผักใบเขียวอะไรก็ได้
อือหือ
เขียวเข้มเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ก็จะมีโฟลิกด้วยกันทั้งนั้น
อือ
อือหือ
นะคะ
หือ
เอ่อ ผักโขม หน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีอะไรพวกเนี้ยนะคะถั่วก็ด้วยนะคะ
อือหือ อือหือ
หรือว่าเป็นพวก
อืม
เอ่อ มะเขือเทศนะ น้ำส้ม ในขนมปัง ในข้าว
ค่ะ
พวกนี้ค่ะ ก็จะมี
อือหือ
นะคะพวก
อืม
เอ่อ โฟ เอ่อ ในอาหารเนี่ยเขาจะเรียกว่าโฟเลต
ครับ
ค่ะ
อ่า นะคะ
อ๋อ
ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นเมนูที่เราพูดกันเยอะๆ ก็เมนูผักผลไม้
อือหือ
อือหือ
ใช่ไหมคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆวิตามินซีเยอะๆวิตามินอีเยอะๆ
ครับ อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
วิตามินซีเยอะๆ มะเขือเทศนี่ก็เยอะเนาะ
อ๋
อ่า
อืม
อ
พวก ผลไม้ตระกูลส้มต่างๆที่เราเคยคุยกันไปนะ
อือหือ
ค่ะ
คะแล้วก็ วิตามินอี ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็คือจะอยู่ในถั่วใช่ไหมคะถั่วเปลือกแข็งถั่วนัตต่างๆนะ
อืม
อือหือถั่ว
คะทานวันหนึ่ง
อืม
ลิสง
อ่าถั่วลิสงก็ได้นะคะเราก็ทานกันสักหนึ่งกำมือนะคะไม่ใช่หนึ่งกำปั้นนะ
อืม ครับผม
หนึ่งกำมือนะคะ
ค่ะ ตัว
อ่า
เรื่องเอะเรื่องนะ
ก็ไม่ใช่ปริมาณเท่ากำปั้นเรา
อ้าว
เอา
กำมือ
ไม่ใช่
มือเนี่ยกำออกมา
อ๋อมันก็จะได้น้อยลง
กำออกมาใช
อ่า
่อันนี้คือทานต่อวันนะคะ
อ่า ทีนี้พี่ป้อมเรื่องของไข่เนี่ยก็เห็นพี่ป้อมหลายๆคนเนี่ยเขาทานมื้อตอนเช้าต้องเป็นไข่ทีนี้ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยบอกแล้วฉันจะกินไข่ได้เหรอ
ค่ะ
ฉันกลัวเพราะ
อ่า
เออฉัน
ว่าคนนั้น
กลัวเหลือ
กลัว
ก็อ่านมาไข่แดง
เกินใช่ไหม
เออ
ไม่กินดีกว่าคอเลสเตอรอลเยอะ
อืม
อืม
อย่างนี้
ค่ะ
ทำยังไงดีคะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ป้อมจะมองอย่างนี้ค่ะว่าไข่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับคนทุกวัย
อือหือ
นะโดยตั้งแต่เด็กมาเลยจนถึงผู้สูงวัยนะคะ
อือหือ
เเราสามารถที่จะทานไข่ได้เพราะไข่เนี่ยมันจะมีตัวตรงกลางไข่แดงเนี่ยก็จะมีสารโคลีน
ครับ
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของสมองบำรุงสมองได้ดีนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือคนโดยทั่วๆไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยสามารถทานได้วันละหนึ่งฟอง
อือหือ
นะคะอย่างปลอดภัยแต่ถ้า
อืม
คนที่มีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นเบาหวานไขมันสูงอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทานได้สักไม่เกินสามฟองต่อสัปดาห์ นะคะเขาก็จะมี
อ๋อคำนวณเป็นสูตรแบบนี้
อ่าเขาก็จะมีอ่า
แต่โดยเฉลี่ยคือเราทั่วๆไปเนี่ยวันละฟองพอโอเคแต่ถ้าวันนี้เกิด
ค่ะ
อ่า
มีโควต้าแบบเยอะไปหน่อยตอนเช้าไข่ดาวไปแล้วกลางวันเกิดไปสั่งเป็นบัวลอยพรุ่งนี้ก็งดอย่างนี้พอไหวไหมครับ
อืม เออ
ใช่ได
อ๋อก็คือคำ
อืม
้
นวณสูตรก็คือสัปดาห์ละเจ็ดฟองประมาณนั้น
ได้ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ครับผมนะครับก็ฝากไว้ครับเรื่องของสมองเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยหลายคนบอกว่าออกกำลังกายมาเยอะเลยพยายามไปวิ่งเข้าฟิตเนสดูแลเล่นกีฬาต่างๆแต่ว่าถ้าไม่ออกกำลังกายสมองไม่ดูแลเขาให้ดีแก่ตัวไปนะครับก็ยังมีหลายๆโรคครับทั้งอัลไซเมอร์สมองฝ่อ
ค่ะ ใช่ อืมใช่ ค่ะ อืม เบาหวานอะไรตามอีกเยอะ
อีกเยอะแยะมากมายนะครับต้องรู้จักดูแลนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ป้อมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคะ
ค่ะสวัสดี่ค่ะ
ก็เป็นเมนูอาหารง่ายๆนะคะที่สามารถรับประทานแล้วก็บูสต์สมองของเราได้แต่อีกหนึ่งวิธีค่ะที่สามารถทำให้เรามีสมองที่ทำงานที่ดีและก็จิตใจแจ่มใสนั่นก็คือการลองทำสมาธิสักเล็กๆน้อยๆนะในช่วงเช้า